สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับตรงนี้เนี่ย
อ่า อันนี้อยู่หมื่นซ่องค่ะ เขาเรียกกันว่าหมื่นซ่อง
อยู่ช่อง อำเภออะไรครับ
อำเภอนายอามตำบลกระแจะค่ะ อันนี้หมู่ที่เจ็ดค่ะ
ไอ้นี้เอาแมกม่ากับลาวา
ค่ะ
มาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงมั่ง
ดีมากเลยค่ะแบบ เอ่อเพลี้ยก็ตายอะไรก็ตายแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ คือใบดำมาก แล้วก็ไม่ต้องฉีดพ่นบ่อย
เหรอ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ ตอนที่เมื่อก่อนฉีดก็ประมาณสามวันครั้งหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเมื่อก่อนที่ว่าฉีดมาครั้งแรกคืออาทิตย์หนึ่งแล้วก็เราก็ลองขึ้นมาดูใบมันก็มันก็ไม่มีอะค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิบห้าถึงยี่สิบวันฉีดครั้งหนึ่งอะค่ะ
คือเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้แมกม่ากับลาวาเนี่ย ฉีดบ่อย
ฉีดบ่อยค่ะ
ทำไมถึงฉีดบ่อยอ่ะ
ก็เพลี้ยมันไม่ตายแล้วก็ใบก็ขาดเหมือนหนอนกินเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่ตั้งแต่ฉีดแมกมาหรือลาวานี่เข้าไปนะคะก็คือสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะคะฉีดครั้งเดียวไม่ต้องฉีดบ่อยไม่ต้อง เหมือนเหมือนไม่ต้องใช้หลายครั้งไม่ต้องฉีดบ่อยไม่ต้องสิ้นเปลืองเยอะอะค่ะ
อืม คือเงินก็ไม่สิ้นเปลืองเพราะเราไม่ได้ฉีดบ่อย
ไม่ไม่ไม่ค่ะมันก็ช่วยประหยัดไปนิดนึงผลผลิตเราก็เอ่อใบก็ดำขึ้นเพลี้ยแมลงก็น้อยลง
ใบดำนี่ดีไหมใบดำเนี่ย
ดีดีค่ะ
ดี ดีมันดีดีไง
ดีใบสวยดกดำเลยค่ะการขาดก็หนอนกินน้อยลงเพลี้ยกินน้อยลงด้วย
อืม อันนี้คือใช้มา
ใช้ใช้มาตลอดเลยค่ะ
ใช้มานานหรือยังเนี่ย
อ่าเป็นปีแล้วค่ะ
ใช้มาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
สวนนี่ทั้งสวนนี่เลยใช่ไหม
ทั้งสวนค่ะ
ทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ
อ่าใช้ตัวนี้เลยค่ะ
เหยียบขึ้นมาให้ดูแล้ว
เนี่ยตัวนี้นะคะใช้สองตัวนี้เลยค่ะ
แมกม่าลาวา
แมกม่าลาวานะคะ
ใช้สองตัวนี่เลยใช่ไหมที่ใช้ประจำ
อ่า ใช้สองตัวนี้เลยใช้ตัวนี้เลยค่ะเป็นประจำเลยไม่ได้มีตัวอื่นไม่ได้ใช้สารเคมีตัวอื่นใดๆเลยค่ะ
ไอไอปุ๋ยก็ไอปุ๋ยทางใบนี่คือใช้ลาวากับแมกมา
ใช่ใช่ค่ะ
อืมหนอนเพลี้ยตายดี
ใช้ ตายดีมากค่ะ
เอามาผสมยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม เนี่ยคือสวนทั้งหมดเอก
ทั้งหมดเลยค่ะทั้งนี้
กี่ต้นครับผมทั้งหมดเนี่ย
อ่า ประมาณแปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยต้น
ใช่สิบสิบสองไร่ค่ะ
แปดร้อยต้นซื้อมาเยอะนะ
เยอะเยอะค่ะคือเราใช้
เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะ
ไม่พาเดินดู
ได้ได้ค่ะ
ก็เดินช้าๆก็ได้แล้วก็ชี้ให้ดูว่านี่ใช้ทั้งหมดว่างี้
อ๋ออ่ะต้นนี้ก็คือใช้ทั้งหมดทั้งทุกต้นทุกใบทุกสวนทั้งสวนเลยค่ะใบก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ไม่เพลี้ยไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนค่ะ
เป็นแบบนี้ทั้งสวนเลย
เป็นแบบนี้ทั้งสวนเลยค่ะดูเป็นทั้งสวนเลยถึงจนถึงท้ายสวนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินดูสักหน่อย
ได้ได้ค่ะ
ทำไมมันมันเงางามอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเพราะใช้คู่นี้แหละค่ะบานถึงเมาเงาดำมากเลยเห็นไหมคะ
แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะใช้โทษแต่ก่อนที่จะใช้แมกมากับลาวาที่เอามาผสมยาฆ่าแมลงเนี่ยมีเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ใบดำมาก ค่ะ ก็เจอเพลี้ยเจอหนอนเจอใบขาด
อืม
อืม
อืมคือใบใบไม่ไม่ไม่ดำขนาดเนี้ยค่ะ คือมองไปแล้วก็เหมือนใบเหลืองๆไม่ไม่ได้ดำขนาดนี้อะค่ะ แต่พอใช้สองตัวเนี้ยค่ะ คืออ่าลดต้นทุนได้ใบดำขึ้นแล้วก็เพลี้ยหายแมลงหายหายเยอะเลยค่ะ
ต้นทุนก็ลดด้วยเหรอ
ลดลดได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อเยอะไงคะ ปกติถ้าเราซื้อ เหมือนเราถ้าเราซื้อเราต้องซื้อหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราใช้แค่คู่เดียว
อืม
มันก็ช่วยลดได้หลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ ไม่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 ใช่ว่ามีต้นไหนแบบ
โอ้ใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใบใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ย
เห็นไหมคะ ไม่มี
ที่ที่ด้านหลังก็ไม่มีไม่เหรอ
นี่ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือจะต้องมีตามใบแล้วก็ใบก็จะถูกหนอนกิน
อืม
อ่าค่ะ
โอ้ยใบมันทำไมมันใหญ่มันเขียวอย่างนี้
ใหญ่ไหมคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าดำด้วย
อืม
สมบูรณ์มากค่ะ
ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนค่ะ
ผมดูต้นไหนก็เหมือนกันหมดเนาะจริงๆด้วยโอ้โห
อ่ะ ค่ะ
คือขอเคล็ดลับหน่อยว่า อยากให้ใบทุเรียนสวยใบเงาใบมันอย่างเงี้ยเคล็ดลับอยู่ที่ไหนฮะสวนเนี้ยครับ
อ่าเอาพูดง่ายคู่นี้ทุกอย่างจบในตัวเดียว
จบเลย
ใช่
เอาเพิ่มแค่ยาฆ่าแมลงอีกตัวหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะ ใส่แค่ยาฆ่าแมลงเพื่อให้ไปช่ว้ยแต่ถ้าเราใช้คู่นี้คือจบจบจริง
โอ ครับ
การบำรุง
อืม
ๆ ใช่ ด้วยการบำรุงคือ ยืนยันและการันตีเลยค่ะ ว่าคู่นี้ใช้ดีมากๆค่ะ มีลุงที่สวนเขาแนะนำอะค่ะ
อืมก็เลยลองตัดสินใจ
เออ เลยลองตัดสินใจใช้ดู พอมันดีแล้วก็ใช้มาโดยตลอด
และ และใช้ดูเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีดีมากค่ะ
ถ้าไม่ดีคงไม่ตอม
ไม่ไม่ต่อแล้วค่ะใช่
ต่อกันเป็นปี
คงไม่ ถ้าไม่ดีสวนคงไม่เป็นขนาดเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะทุเรียนในการลงทุนดูแลพวกเพลี้ยกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนี่มันการลงทุนมันค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ
สูงมากค่ะ
ถ้าเราใช้แล้วไม่เห็นผลเราก็ไม่อยากใช้ซ้ำอยู่แล้วอันนี้ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ ชัดเจน ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพกับเขาเอ่อผลผลิตหรือต้นเราก็สามารถตายได้
โอ้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ
มีความเสี่ยงกับต้นทุเรียนว่างั้นเถอะ
ว่า ใช่ มีมีมากค่ะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าใช้แล้วดีอย่างที่เห็นนี้ก็เรามองเห็นผลผลิตหรือผลลัพธ์ได้เลยใช่ไหมฮะ
เห็นได้ค่ะ เห็นได้เลย
โอ้
ดูดูดูจากส่วนนี้ก็ได้ค่ะ ใช้จริงค่ะ